สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำแขนเสื้อจีบนะคะเราจะสร้างให้ดูตั้งแต่พื้นฐานเลยค่ะค่ะมาดูกันเลยนะคะเราเข้าจากริมกระดาษ6เซนนะคะ ค่ะ6เซนเราตีตรงเลยค่ะ แล้วเราตีเส้นกลางนะคะเส้นกลาง ค่ะเราตีเลยค่ะเราวิธีเราจะหานะคะคือตัวนี้รักแร้คือมาตรฐานเราต้องหาต้นแขนเราวัดของลูกค้ามานะคะต้นแขน ตัวนี้27นะคะเราบวกหลวม10เซนก็เท่ากับ37ค่ะ37เราหาร2นะคะหาร2ก็เท่ากับ 18.5 ค่ะ18ครึ่งเราจะมาหาช่วงจังหวะเนี้ยค่ะช่วงที่เป็นเหลี่ยมเนี่ยค่ะเราหาร2อีกครั้งหนึ่งค่ะก็ได้9ค่ะ9 9กว่าค่ะ 9.25 แต่เราปัดเป็น9นะคะค่ะเราได้เลยค่ะเราจะขึ้นตรงจุดนี้นะคะเราจะเข้าค่ะตรงจุดนี้9เซนค่ะ9เซน นี่ค่ะ9เซนตลอดเลยค่ะเราตีตรงเลยค่ะความยาว ค่ะเราจะขึ้นหัวแขนนะคะ4เซน แล้วเราจะทำจุดนี้ค่ะเราก็9เซนให้เป็นสี่เหลี่ยมเลยนะคะ9เซน ค่ะเราตีค่ะเราตี ช่วงนะคะเราจะหาชิ้นหลังค่ะเราลงเซนครึ่ง 1.5 เราจะลงท้องแขน2เซน2เซน เราจะมาชิ้นหน้าตรงนี้ชิ้นหน้านะคะเราแบ่งครึ่งค่ะ ได้9ก็ได้ เรามาแบ่งครึ่งนะคะ9เราก็แบ่งครึ่งตรงชิ้นบนนี้เราขึ้น4เซนนะคะ4เซนเราจะตีเลยค่ะตีเฉียงมาตรงจุดนี้ นี่ค่ะเราได้แล้ว ค่ะเราหาเลยนะคะชิ้นหน้าเราแบ่งครึ่งค่ะ ก็ได้6ครึ่งค่ะ เราขึ้นเซนครึ่ง ชิ้นหลัง เราได้10เราแบ่ง5ค่ะเราขึ้น1เซน1เซน ท้องแขนชิ้นหน้า เราได้11เซนเราแบ่ง3นะคะแบ่ง3แล้วก็ชิ้นสุดท้ายเนี่ยค่ะคือเส้นสุดท้ายเนี่ยค่ะเราลงเซนครึ่งชิ้นหน้านะคะ ชิ้นหลังเราก็แบ่ง3เหมือนกันค่ะ เราลง1เซนค่ะตอนนี้เราได้แล้วนะคะเราก็จะมาวาดหัวแขนเลยค่ะเราวาดหัวแขนตามนี้เลยค่ะ แล้วมาวาดท้องแขนนะคะตามนะคะ ท้องแขนนี้ด้วยค่ะวาดเลยโค้งเลยนะคะเราก็จะมาหาความยาวกันนะคะเสื้อตัวนี้เรายาว22เซนค่ะ ได้จุดนี้นะคะ22เซน ตีตรงเลยค่ะ ตีตรงค่ะ พอเราได้แล้วค่ะ เราจะพับตรงนี้นะคะ พับตรงริมนี้ส่วนมากถ้าบางทีเรา ให้ได้แบบ คือตีเข้าเยอะเราจะตีตรงจุดนี้1เซนแต่เราว่าเรามันล้างเกินไปค่ะเราจะเอาไม่ต้องเอาเส้นเดิมเลยค่ะนี่ค่ะเราจะกลิ้งแล้วกลิ้งท้องแขน ค่ะ ชิ้นหลังเหมือนกันค่ะเราพับเหมือนกัน เรารีดค่ะ แล้วเราก็กลิ้ง เราก็กลิ้งจุดท้องแขนไว้ค่ะ ค่ะพอเราได้เราก็ตีตามเลยนะคะวาดตามค่ะที่เราได้ เรามาร์กไว้ค่ะตรงนี้ที่เราได้ ชิ้นหลังค่ะเราวาดตามเลยค่ะ เราจะเข้าตรงจุดนี้นะคะนี่คือจะเป็นเส้นตรงเราจะเข้าประมาณ2เซนค่ะ แต่ถ้าเราวัด ปลายแขนลูกค้าแล้วนะคะเราก็ตามปลายแขนของลูกค้าได้เลยค่ะค่ะตัวนี้เราจะมาดูกันนะคะเราจะแยกค่ะตัวนี้เป็นจีบเราจะจีบตัวนี้3จีบนะคะ3จีบเราจะแยกจีบละ2เซนครึ่งค่ะ2เซนครึ่งก็ได้ทั้งหมด14เซนค่ะ14เซนเราตีตรงตรงนี้เลยนะคะ ตีตรงแล้วก็จะมาแยกจุดกลางค่ะ เราตัดชายก่อนนะคะตัดชายก่อน ค่ะเราตัดชายก่อนแล้วเราก็นี่แหละค่ะ เราตัดเส้นกลางเราจะมาแยกเลยค่ะ ตัดไปต้องสุดนะคะ แล้วเราก็ตัดเส้นหัวแขนเนี่ยค่ะ ค่ะเราหากระดาษมาเลยนะคะ1ชิ้นเราจะแยกนะคะตัวนี้ เราพับกระดาษตรงนี้ค่ะให้เป็นสันกลางขีดเส้นกลางค่ะ จุดนี้นะคะเราจะวางจุดนี้ แล้วตรงนี้ค่ะตรงนี้เราจะได้14เซนก็ข้างละ7นะคะ ข้างละ7เซน ข้างละ7เซน ตัวนี้เราจะทำ3จีบนะคะตัวนี้3จีบ จีบจะเยอะหน่อยค่ะตัวนี้ ค่ะนี่เราตัดเลยนะคะตัวตรงท้ายเนี่ยค่ะ เราตัดก่อนค่ะ เพื่อความเรียบร้อยค่ะเราตัดได้เลย ค่ะ แล้วเราก็มาแปะสกอตเทปเลยนะคะตัวนี้